สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MyCup Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู แดงมะนาวโซดานะคะ ซึ่งเมนูนี้บอกเลยว่า หอมหวานอมเปรี้ยวซ่าสดชื่นมากๆค่ะ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำแดงเฮลูบอยและโซดานะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราเทน้ำแดงเฮลูบอยลงไปที่ 60 ml นะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวสด 30 ml ค่ะ เติมโซดาลงไปนิดหน่อยนะคะ คนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เทใส่แก้ว 22 ออนซ์ได้เลย หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งนะคะ ให้เต็มแก้วค่ะ แล้วก็เติมโซดาลงไปให้เต็มแก้วค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้แดงมะนาวโซดา ที่หวานอมเปรี้ยวซ่าชื่นใจมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเมืองร้อนนะคะ เราชอบอยู่แล้วกับเมนูหวานอมเปรี้ยวซ่าชื่นใจแบบนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วค่ะกับเมนูแดงมะนาวโซดานะคะเพื่อนๆ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วคำนวณต้นทุนไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ สำหรับราคาขายนะคะ จะขายที่ 25 30 หรือ 35 ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับทำเลและต้นทุนแฝงของแต่ละร้านด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆ จาก YouTube MyCup Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ